มอง ลองมองดูรอบกายเรา ผู้คนที่เจอเรื่องเศร้ามีมากมาย เจ็บ แต่ยังต้องสู้กันต่อไป เคยมีอีกวันก็หายใช่เรื่องแปลก บางคน ถลำล้มลงชีวิตเลยหมดความหมาย ลองกับใจเวลาจะพาให้ดี วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วยจิตศรัทธา หาหนทางเปลี่ยนแปลง แล้วชีวิตของเราเปลี่ยนไป ความดีจะถูกจำไว้ด้วยเวลา รีบฟื้
อ่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวขอรบกวนเวลานิดนึงพอดีมีน้องน่ะเขามาฝึกงานใหม่นะครับเดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อนนะ
น ตื่นมาเพื่อ
อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนครับผมชื่อดาวุฒนะครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เอ้า ดาวุฒไม่ได้เจอกันตั้งนาน นี่ตกลงแกมาทำงานที่นี่เหรอเนี่ย ไหนแกบอกว่าแกจะตามโซเฟียไปเมืองนอกไง
เฟียเฟอร์อะไรกันดีน แม่ตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ย ไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะดีน
อืม
วันแรกก็เล่นกันแรงเลยวะ
อ้าวอ้าวอ้าวดีแล้วเพื่อนซีกันใช่ไหม อืมดีเลย
ตีกันบึกเลยบัง
เดี๋ยวคุณดีนนะครับแนะนำว่าเขาต้องทำอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมฝากก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับครับ
ครับ
ครับผม
โอเคครับบัง
จะก็รอครับ
มามามา
ไหนว่าดีน พาไปแนะนำใครหน่อยดิ
นี่ไง ขอแนะนำเลยบังอับดุลอาซิดหรือว่าบังโตนี่เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายอีเวนท์ที่เราจะได้รับงานจากเขาเนี่ยนะ
มีอิสลามครับบังโตใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม
ดีนเนี่ยเล่าให้ผมฟังถึงบังนะว่าบังเนี่ยเป็นหัวหน้าที่ ดีมากแล้วก็ take care ลูกน้องอย่างดี
เหรอครับ
และที่สำคัญเนี่ยบังเพิ่งได้รางวัลแผนกนี้มาใช่ไหมครับเนี่ย
จัดไป
ผมเนี่ยมีบังเป็นไอดอลในดวงใจผมเลยนะครับแหมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะบังนะ
รางวัลอะไรครับพอดีผมเพิ่งมารับตำแหน่งหัวหน้าเมื่อวานซืนเองนะ
สงสัยจะจะจะคนละโตกันนะครับ แหมไม่เป็นไรครับบังแต่ผมเชื่อว่าบังเนี่ยทำงานในตำแหน่งนี้ได้สู้ๆนะครับบัง
ครับผมเดี๋ยวเราก็รอครับ
ไม่บอกเลยเลยว่า
ใครจะรู้ว่าแกพวดเข้าไปอย่างนั้นอ่ะไม่ปรึกษากันก่อนเลย แต่ ผมต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับพอดีชอบประจบไปนิดนึงอะครับ
ครับผม แต่ ผมมีอะไรแนะนำนิดนึงนะ
ครับ
ผมว่าเราไปทำงานดีกว่าไหม แล้วดีน
ครับ
ตอนนี้เรากำลังถูกประเมินอยู่ไม่ใช่เหรอ กลับไปทำงานได้แล้วป่ะ พาเพื่อนไปด้วย
ครับครับผม ไป
ได้ครับพี่ ดีครับผม เหมาะสมครับนาย สบายครับท่าน แหม นี่มันตามตำราการประจบของซุนวูดินเลยนี่หว่า มิน่าล่ะ เองทำงานพลาดมาตั้งหลายครั้ง ยังอยู่ได้อีก ประจบเก่งนะเองเนี่ย
นี่ขนาดข้าประจบแทบตายนะ ข้ายังเอาตัวไม่รอดเลยเนี่ย
ฮะ อะไรนะ ประจบอะไรนะ ฮะ อะไรนะดิน
เออเออไม่ไม่มีอะไรครับพอดีเพื่อนผมจะไปประจวบอะครับ ใช่ไหมฮะใช่ไหม
อะไร
เอ็งจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อย่าลืมนะว่าปีที่แล้วอะแกรับเงินคู่แข่งจากบริษัทอื่นมาจนทำลายงานเวทีจนล่มอะ ถ้าเรื่องนี้คนอื่นเขารู้นะ
อ่ะครับครับไปประจวบครับผมจะไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ครับที่ประจวบ
อ้าวไหนบอกว่ามาจากเชียงใหม่
พอดีแม่เป็นมะเร็งที่ประจวบอะครับ ว่าจะไปเยี่ยมเสาร์นี้ซะหน่อย <laughs> น่าสงสารนะครับ
เฮ้ย มันมะเร็งเลยเหรอ มะเร็งมะเร็ง บ้านี่
เอาตรงนี้ให้รอดก่อนไหมฮะ
โอ้เสียใจด้วยนะยังไงมีอะไรให้ช่วยก็บอกละกัน
ครับเสียใจมากครับ งั้นขอตัวแป๊บนึงนะครับ ห้องน้ำไปทางไหนวะเพื่อน
ตามมา
เฮ้ยมานี่ดิ เล่นแม่เลยเหรอไม่แรงไปหน่อยเหรอวะ ฮะ
แล้วที่เอ็งว่าข้าประจบเนี่ยมันไม่แรงหรือไงฮะ เอ็งก็รู้ว่าตอนเนี่ยข้าโดนทันบนอยู่อะ แค่นี้ข้าก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว
แล้วไง เจ๊งก็ดี ข้าจะได้มีเพื่อน แล้วเองอ่ะน่าจะรู้แก่ใจแล้วนะว่า คนอย่างเองมาทำงานที่เนี่ยฝีมือไม่ถึงอยู่แล้วยังอยู่ได้เนี่ยก็ถือว่านานโขแล้วน่ะ
แกพูดอะไรของแกข้าไม่เข้าใจ
อย่าคิดว่าข้าไม่รู้เรื่องแกซื้อใบปริญญานะ เรียนตั้งสองปี แต่ดันติดแฟน แล้วอยู่ดีๆเองก็ได้ใบปริญญาซะงั้นน่ะ อย่าคิดว่าคนอื่นเขาโง่แบบเองนะเว้ย
นี่แกอย่าบอกนะว่าแกมาสมัครงานที่เนี่ย เพื่อจะให้ข้าออกจากที่นี่ เพื่ออะไรวะฮะ
ความทุกข์ของเองนะก็คือความสุขของข้าเหรอวะ <laughs> แล้วก็เรื่องน้องเฟียที่ทิ้งข้าไปเมืองนอกอ่ะ ไม่ใช่เพราะเองเหรอวะ อุ้ย โอ้ย โอ้ย ดีนไม่ไหวว่ะ
เป็นอะไรของแก
เดี๋ยวมาเว้ยปวดท้อง
อะไรของมัน
ตอนข้าไปเข้าห้องน้ำแค่แป๊บเดียวอ่ะเองก็เอามือถือข้าไปโพสต์รูปพิตตี้ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็แคปชั่นว่า พอข้ากลับมาเฟียโทรมา อี้น่ารักจริงๆ ฮัลโหลเฟีย ฮะ โพสอะไร อะไรเนี่ย บังเปล่าโพสเลยนะเฟีย เฟียใจเย็นๆก่อน เฟีย บังไม่ได้ทำนะเฟีย ไม่ใช่บังไง เฟีย ฮัลโหลเฟียอย่าเพิ่งวางนะใจเย็นเฟียเดี๋ยวเฟีย อะไรวะโพสอะไร ไอ้ดีน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับงานของข้าวะฮะ แล้วไอ้เรื่องซื้อใบรับปริญญาเนี่ยมันก็ผ่านมานานแล้ว ผู้จัดการ
ดีน เอาเป็นว่าถ้าเรื่องนี้จบอ่ะเราหายกันนะตามนั้นนะ
หลังบอกว่าฉัน โดนฟันแผลเป็นทาง ไม่มีตัวประสาน ไม่มีใครมารักษา รอศูนย์บอกให้รักกันระหว่างผู้สถา
เอาดีน มาทำอะไรเนี่ย
พอดีผ่านมาแถวนี้เลยเอาของมาวางแป๊บนึงอะ
เออเออเออ แล้ว เองไม่โกรธข้าใช่ป่ะ
โอ้ยข้าไม่เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดให้มันปวดหัวหรอก เดี๋ยวมา คุณตำรวจ จับมาเลยครับ จับมาเลยคนเนี้ย
ทางเราได้รับแจ้งมาว่า คุณได้ทำการลักขโมยทรัพย์สินของบริษัทแห่งหนึ่งมานะครับ
เฮ้ย คุณตำรวจอะไร
ยัง
ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
ยังไม่รู้ร้อนนี่ไงนี่ไงนี่ไงหลักฐานเนี่ย <laughs> เสียใจจริงๆบริษัทอุตส่าห์รับแกมาทำงานแต่แกตอบแทนอย่างนี้นี่นะขโมยโอ้โหขโมยของเขามา
ผมขอเชิญคุณไปโรงพักด้วยครับ
อะไรคุณตำรวจผมเปล่านะครับไอเนี่ยมันเป็นคนแบกมาครับผม
โหยังยังมาปราบปรามคุณตำรวจดู
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ คุณยังจะโทษเพื่อนคุณ ระวังจะโดนอีกคดีนะครับ
หลักฐานอะไรผมก็มีหลักฐานครับคุณตำรวจ
หลักฐานอะไรของแก
นั่นไง
กล้องวงจรปิด
ตั้งแต่แกนะหักหลังข้าข้าก็ไม่ได้ไว้ใจใครมาตลอดเลย ข้าเลยติดกล้องวงจรปิด
ติดตอนไหนเนี่ย เออคุณตำรวจครับเรา อำกันเล่นนะครับ
อำเล่นๆนะ
อือฮึ
แล้วคุณเอาเรื่องกฎหมายมาล้อเล่นนะครับ ส่วนคำว่าขอโทษเนี่ย ผมว่าพวกคุณเก็บเอาไว้ใช้เองดีกว่านะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าคุณคุยกันดีๆเรื่องจะไม่ลามมาขนาดนี้แน่
มันก็จริงของคุณตำรวจนะครับ ที่ผ่านมาผมไม่เคยคิดคำนี้เลย ผมมัวแต่รอว่า เองจะเข้าใจข้า
เออ ข้าขอโทษเองเหมือนกันนะ สำหรับเรื่องที่ข้าเคยแกล้งเองไป
เออคุณตำรวจครับ เพื่อนไม่เอาความแล้ว ผม ไม่มีความผิดแล้วใช่ไหมครับ
สำนวนคดีลักทรัพย์ถูกแจ้งแล้วครับ
กัดไม่ปล่อย
และผู้ใดแจ้งความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจจะทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
แต่ว่าคุณตำรวจ
ไม่มีแต่ครับ ขอเชิญคุณไปสอนอด้วยครับ
คุณตำรวจ ไม่เอาคุณตำรวจไม่เอา โอ้ยล็อกแน่นเลยครั้งเดียว
อย่าขัดขืนครับ
โอ้ โอ้คุณตำรวจ ไม่เอาไม่เอาคุณตำรวจ
เชิญไปสอนอครับ
โชคดีนะเพื่อน
ลาเพื่อนแบบ บ๊ายบาย
เอาอะไร เออเอาอะไรเปล่า
ข้าวผัด
เอาผัด
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเอาผัดไม่เผ็ดอยู่แล้ว
วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วย